โอ้หมื่นหมื่นเก้าครับ นี่แหละครับ แม่ลูกราคาหมื่นเก้าครับ
ลูกมันเรียกว่า
แต่ลูกมันเท่าไหร่พ่อ แยกบ่
ลูกมันหาพัน
แยกบ่พ่อลูกมัน
เอาเจ็ดยี่ห้า บ่แพงเดี๋ยวหาพัน
เอาแต่ลูกกะ แยกอยู่เด้อครับ หมื่นหมื่นเก้า นี่ครับแม่ลูกหมื่นเก้าครับ คุณพ่อฝากเบอร์ไว้นำเนี่ยมีเบอร์บ่
มีอยู่ครับ
เบอร์ใดครับพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ศูนย์ห้าสี่
ครับ
สองหกสองศูนย์
อืมแต่แต่ลูกเพิ่นแยกบ่พ่อ
แยกอยู่ครับ
แยกเท่าไหร่แต่ลูกเพิ่น
ช่วงว่าเพิ่นเจ็ดพัน
อ๋อแต่ลูกเจ็ดพัน นะครับเอาแม่แม่ลูกแม่ลูกผู้ราคาหมื่นเก้าครับนี่ครับ เบิ่งดูครับผม นี่ครับส่วนลูกอะ เป็นลูกผู้ครับใกล้ที่ซ้ำแม่แล้วครับ นี่แหละครับงัวราคาหมื่นเก้าพันครับ แม่ลูกผู้ครับ ความสูงแม่ร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ดครับ
ใช่
เอาครับพ่อ โอ้ในตลาดเฮาครับ